โอ้เครื่องอะไรต่อเครื่องอะไรเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็สองเครื่องอันนี้พี่อันนี้เครื่องอะไรอีกพี่โบ <laughs> ฮะ
นะ
อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
อาจจะมีเพลากลางไง
อ๋ออัดไปแล้วนี่
ก็อัดเพิ่มไปอีกไงเพราะว่ามันมันดีมันเหมือนมันแห้ง
อ๋อ อ่าโอเคโอเคเพราะว่า
เพราะมันปั่นอยู่ตลอด
วิ่งปั่นมา ในประเทศจีนนะอัดอัดอีก อ่าตอนนี้พี่ปูก็ ตรวจสอบตรวจเช็คนะครับแล้วก็รู้ว่าบอกอจะต้องเดินทางไกลอีกแล้วนะครับ อัดจาระบีเละเทะอีกแล้ว นะครับเครื่องอัดจาระบี ถ้าไม่ใช้เครื่องอัดนี้ส่วนใหญ่ก็บางคนก็เป็นก้ามอัดใช่ไหมอัดมือ
ใช่ครับ อัดมือเอา
เครื่องอัดมือยังอยู่ที่บ้านผมเลย แล้วก็เละเทะ นะครับ อ่า อันนี้อัด ถ้าที่บอกของฟอร์ดนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีรูอัดแล้วฟอร์ดจะทำยังไงมันเป็นระบบปิด
เป็นระบบปิดก็ถ้ามันก็ต้องรอแตก
ครับ
นะเพราะว่าการเคาะหรือว่าการเอาออกมาเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
ก็เหมือนเปลี่ยนใหม่
มันเกิดความเสียหาย
อ่าอ่า
ครับ
ครับผม
ก็ต้อง mark ต้องอะไรหลายอย่างอ่ะให้ตำแหน่งมันได้อะเพราะทุกอย่างมันมีการ
ครับ
balance เพลากลางอะไรอย่างนี้มา
อ่าโอเคอันนี้ อันนี้ของโตโยต้าก็จะประมาณนี้นะครับในการดูแลบางครั้งในการออกแบบรถนี่นะครับ เอ่อก็แล้วแต่วิศวกรนะครับจะออกแบบให้ดูแลง่ายหรือเปลี่ยนยกชิ้นนะครับอย่างของโตโยต้านี่เป็นรถ ประเภทว่า ตลาดตลาดชาวบ้านชาวบ้านนะครับ อะไรก็ไม่แพงมาก แต่บางอย่างก็แอบแพง แอบแพงคือเช่นลูกหมากกันโคงแพงเป็นบ้าเลย <laughs> กองกองเวกกัมพันกว่าบาทเลยนะ <laughs> พันสี่กว่า ผมว่า อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ อัดจาระบีเผาก็อย่าได้ละเลยนะครับทุกท่านนะ พี่ปูมีคนถามว่าไอ้จาระบีเผาเนี่ยของพี่ใช้ถูกไหม มันมีหลักสูตรไหมจาระบีพงจาระบีเผาเนี่ย
คือ จริงๆ จะบีเพาส่วนจาระบีเพานะจาระบีที่อัดพวกนี้เนี่ยนะหนึ่งมันก็จะมีเขาเขาเรียกว่าเอ่อเป็นเกรดลิเธียมนะเหมือนไฮไฮ
อ๋อ อันนี้
เอ่อเหมือนน้ำมันเกียร์ตัวไฮพอยต์
อืม
ที่ว่าทนแรงกดที่ว่าสูง
ครับ
ครับ
อันนี้เออโทษทีอันนี้เรียกว่าจาระบีเผา
สำหรับอัดอัดพวกยอยเพากลาง
อายอยเผากลางนะครับไม่ไม่ใช่เป็นพวกเผาขับพวกนี้
ครับ ไม่ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
คนละแบบกัน
มันจะเป็นสีนี่แหละครับ
มันมีทั้งถ้าถ้าโรงงานเนี่ยก็จะมีสีเขียวสีฟ้าก็แล้วแต่สีเหลืองก็มีก็แล้วแต่ค่ายผู้ผลิต
อ๋อ ครับ อืมอืม
นะ บางรุ่นก็สีเขียวบางรุ่นก็สีน้ำเงินก็มี
อ่ะ ครับผมครับอ่ะโอเคนะอันนี้ก็ตอบคำถามสำหรับ
แล้วแต่ครับ
เอฟ ซี บางท่านที่ถามมานะครับว่า ไอ้จาระบีเผาเนี่ยมันโอเคเปล่าอันนี้มันเป็นอัดจาระบีเผาพวกยอยนะครับมันเป็นพวกยอยอะไรต่างๆ สีที่ของเดิมที่มันดำๆออกมานี่คืออะไรครับ
ก็มัน
ใช้งาน
อาจ จะเกิดจากการใช้งานนะแล้วก็ช่วงที่ว่าแรงเหวี่ยง แรงเหวี่ยงของชุดยอยแรงเสียดสีแรงกดต่างๆที่เกิดขึ้นนะมันก็ทำให้มีการไหม้ของจาระบี
เสียดสี อ่า อันนี้ทริปเดียวนะ
ครับ
ทริปเดียวแต่ว่าขึ้นเขาตลอด ใช้รอบตลอดพูดง่ายๆนะครับอัดความสูงระดับน้ำทะเลนี่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ อัดจาระบีเพลานี้อีกทีพี่ปูกี่จุดนะ revo
หกจุดครับ
หกจุดนะครับหกจุด ก็ควรจะดูแลกันด้วยด้วยนะครับเรื่องอัดจาระบีเพลา นะครับกากบาทอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นจาระบีเพลาขับนะพวกไอ้ไอ้ยอไอ้กากบาททั้งหลายนะครับ ตามที่ ดับเบิลยู พี Oil พัทจังหวัดเชียงใหม่ แหล่งซ่อมรถของบก.เลยครับไม่ได้เรียกว่าซ่อมดีกว่า maintenance ดีกว่านะครับ